สวัสดีค่ะ อยู่กับเค้กอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาถามกันว่าถ้าเขาแบบส่งข้อความหาคุณได้เขาจะพูดกับคุณว่าอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นข้อความนะคะ อันนี้กองที่ 1 นะคะ The Moon กองที่ 2 Judgment กองที่ 3 The High Priestess นะคะ เลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวกองนี้นะคะเค้กเริ่มเลยนะ ก่อนเมื่อที่เลือกกองนี้นะคะ ดูซิว่าเขาจะพูดกับคุณว่าอะไรบ้าง คนที่คุณนึกถึงตอนนี้ เขาต้องการเวลา เวลาที่เป็นของเขาเอง เป็นของตัวเองอะนะคะ ตอนนี้อยากอยู่คนเดียว ต่อมานะคะ อันนี้บอกว่า เขาอะคิดนะว่าอยากทำนั่นทำนี่กับคุณ แต่ว่ามันอยู่ในหัวอะค่ะ มันยังไม่ได้ออกมาเป็นการกระทำอะนะคะ ต่อมานะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณล่ะต้องการอะไร แล้วตัวคุณล่ะ คุณต้องการอะไรจากเขานะคะ เขาต้องการความชัดเจน แล้วก็อันนี้นะคะว่า I think we should slow down เขาบอกว่าไปช้าๆได้ไหม อย่ารีบ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะคะ ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่ 2 นะคะ หรือว่าคนที่เลือกการ์ด Judgment นะคะ Judgment โอเค อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนขี้หึงนะคะ แล้วก็บอกว่าคุณน่ะรู้ดีอยู่แล้วนะ คุณรู้ดีอยู่แล้ว แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าในเมื่อคุณรู้ดีอยู่แล้ว แต่ทำไมคุณถึงยังมีตัวเลือกยังคุยกับคนนั้นคนนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทั้งที่คุณก็รู้ว่าเขาขี้หึง ต่อมาเนี่ย คุณน่ะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำ bad thing อะค่ะ เขาอยากจะแบบเป็นคนไม่ดี อยากจะเป็นคนที่ร้ายกับเธอ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าคุณน่ะทำให้เขาหึงนะคะ โอเค มากองสุดท้าย กองสุดท้ายนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า you hurt me but that's okay I guess คุณทำให้เขาเจ็บปวดนะ แต่ว่ามันก็โอเคแหละ ไม่เป็นไร เขาทนได้อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเขาก็สงสัยว่าคุณน่ะเคยแคร์เขาบ้างไหม เขารู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะแบบอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกายกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เรามันเปลี่ยนไปไหม คุณจะแคร์เขามากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาต้องการคุณนะ หมดแล้ว ประมาณนี้นะคะ <laughs> คนที่เลือกกองที่ 3 โอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย